สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับผม เจอตัวแล้วนะครับสำหรับเจ้าแชมป์ ตีนตะขาบนะครับ หรือว่าภาษาชาวบ้านก็รถไถตีนตะขาบนะครับ แท็กยางนะครับ ราคาก็ประมาณล้านกว่าบาทนะครับ วันนี้มาตีนาหล่มนะครับผม แถวๆหนองขาวนะครับ อำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรนะครับ ลองดูนะว่าเจ้า ตีนตะขาบแชมป์ จะลุยไปได้ขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม ลึกจริงหรือเปล่า โอ้โห เอ้ยหน้าจมไปแล้ว เอาเก็บมุมไม่หมดนะครับ นี่ยกล้อใส่อีก <laughs> ไปได้สบายนะครับ มันต้องไปได้สบายอยู่แล้วล้อแท็กนะครับ อย่างนี้มาได้คันเดียวไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะจมนะ ท่านผู้ชมเยอะมากนะครับ จะดูตีปลาสักหน่อยนะ นี่นะครับผลงาน รอยตีป่านะครับ แหลกนะครับแหลกมาก เอ้ย ระวังเหยียบงูนะลูกพี่
เก็บไปแล้วไงเก็บ ไปแล้วไง
ลุงดูรถด้วยลุง <laughs> โอ้ เพราะว่ารถมองแต่มองข้างหลังนะครับ อันตรายนะครับดูรถด้วยนะครับท่านผู้ชม อย่ามัวแต่ก้มเก็บหอยเก็บปูเพลินนะครับ ใจหายเลยนะเมื่อกี้นี่เพราะว่าคนขับ เขา ไม่เห็นนะครับเพราะว่าเขามองข้างหลังเนาะ ติดไหม ติดหรือเปล่า ไม่ติดนะครับ <laughs> อยากลองขับบ้างอ่ะ เอ้ย โอ้โห ฟรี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  มีฟรีนะครับ นี่ถอยเก็บใหม่ซะเลยนะครับ อันนี้ตัวเดินก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ปั๊มตัวเดิน ถ้าเป็นรถเกี่ยวก็จะอยู่ข้างล่างเนาะ แต่ว่าอันนี้ผมว่าลุยลมได้ดีกว่ารถเกี่ยวแน่นอนนะครับ จะทำมาแบบคล้ายๆรถ ฉีดยาของม.เจริญทรัพย์นะครับ เรื่องลุยลมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ เมตรหนึ่งเนี่ยว่าผมว่า สบายๆนะครับ ลุงไปเก็บหอยนะลุงดูรถด้วยนะ <laughs> ลุงดูรถด้วยนะลุง <laughs> ตรงไหนปั่นไม่เข้าก็ ถอยปั่นใหม่นะครับ ปั่นรอบสองได้สบายไม่มีติดนะครับ ลุงลุงลบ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 รถลบรถ <laughs> นี่แล้วเกาะนี้นะครับท่านผู้ชม ควันมีไหลไหมไม่มีไหลนะครับตัวนี้ให้เครื่องยนต์4สูบนะครับผม ระบบ อะไรไดเรก นึกว่าแต่คอมมันเร็ว ความจุกระบอกสูบ แหมไม่ได้ถามน่าจะ 2,500 หรือเปล่า เพราะว่ามาตรฐานโดยรวมก็ ประมาณ 2,500 นะครับ 2,499 นำเข้าจากสัญชาติ จีนนะครับ จีนแผ่นดินใหญ่หรือว่า สัญลักษณ์ของประเทศจีนก็คือหมีแพนด้านะครับท่านผู้ชมไม่ใช่มังกรนะ บางคนเข้าใจผิดว่า ไอ้หนุ่มมังกรนะคือ จะเป็นสัญชาติของประเทศจีนตามจริงไม่ใช่นะครับต้องเรียกว่าไอ้หนุ่มแพนด้าโอ้ย จม แหมลุย ลุยลึกเหมือนกันนะครับ ฮะ สายผานได้แหมอยากจะลองสายผานดูนะ <laughs> สายผานไถนาก็ได้นะเพราะว่าระบบโรตารี่แขนยกของเขาก็เหมือนกับสายผานรถไถนาทั่วไปนะครับ
บอกกี่นี้
เหรอ เขาได้เอาผานมาปะ เดี๋ยวให้ยืมผานที่บ้าน <laughs> ลองใส่ผานให้ดูหน่อยนะครับ
ดูเองเลยว่าเก็บหมดแล้วนะ
โอ้ติดโอ้พี่เอถึงขนาดลงมาในบิ่งนาเลยนะครับดูรถด้วยนะพี่เอ อย่ามัวแต่ถ่ายคลิปเพลินเดี๋ยวรถเอาไปกินอีก <laughs> ไอ้ โอ้ เอ้ยงู เอามาอีกแล้ว เอ้ย ลุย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  ฮะ ครับเดี๋ยวก่อน ไปสบายเลยนะครับ ถือว่าลึกมากนะถ้ารถจอดอยู่บนถนนนี่ อย่างสูงนะอันนี้ลงไปแทบจะ อันนี้เลยนะครับแทบจะครึ่งล้ออ่ะถ้าเป็นล้อรถนะครับอันนี้มันเป็นล้อแท็กนะดูจากพี่เอลงไปนะครับนี่ ถึงโลโก้เลยนะครับ วืด นี่ เรียบร้อย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ลมสุดๆนะครับ รถย่ำนามันต้องใส่ได้ใส่เกียร์หนึ่งนะครับ อ๋อ เอ้ย อยู่ไหม ไม่ยอมอยู่นะครับท่านผู้ชม เอ้ยมาอีกแล้ว ไปไป โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ